ทุกคน นี่คือเขา set up ไว้เรียบร้อยครับ ทั้งน้ำทั้ง หม่องที่อยู่เพิ่นที่อยู่อาศัยเพิ่นน้ำ ก็โอเคเลยครับตัวนี้ครับ ไข่ก็หลายแล้วครับ ตัวนี้บ่ทัน ตัวนี้บ่ทันออกจากห้างอยู่เดี๋ยวเขาคั่วให้เลยครับนี่ครับเขาแกะเลย มื้อที่สามเราแกะเลยครับ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ก็เปิด คลิปกันด้วยภาพนี้ครับ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผลกับที่เขา เป็นยังจังเลี้ยงใส่ตะแกรงพัดลม นี่คือหมามันปีนโต๊ะครับ ปีนโต๊ะแล้วก็โต๊ะก็ล่มมา ก็สภาพนี้เลยครับ เพราะว่าบางที่เขาก็เข้าเมื่อบ้านไม่ได้เฝ้าหน้าตลอดนะครับ ทุกคนไม่เข้าเฝ้าเฝ้าพื้นที่ตลอด นี่มดแดงมันก็ ไปหาหมองอยู่ใหม่เพิ่นแล้วครับอันนี้ เขาก็สิบ่แปลงเอาดอกครับ เดี๋ยวเขาสิ ใส่ตะแกรงพัดลมเบิดเลยครับที่นี่ครับ เดี๋ยวพาไป เบิ่งว่าที่ผมเอาเข้าตะแกรงเอาเข้าเอาใส่หลังตัวนี้เนาะ หลังตัวนี้นี่ผมเอาตะแกรงพัดลมมาแล้วครับจะใส่ใหม่ สิแขวนตามต้นไม้นะมันนี่แหละครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง จุดที่เขาเอาใส่ได้สามมือเลยครับ ว่ามันจี เข้าไปในขวดหรือยัง ทีนี้ผมเอาไว้ในข้อกบครับ เพราะตั้งใจว่าสิเปิดไฟโซลาร์เซลล์ไว้นี่เลย ใส่หมองอันตะแกรงนั่นแหละให้กบกินแมงไม้น้ำให้ ให้มดแดงกินแมงไม้น้ำครับ นี่ครับ โอ้เข้าแล้วครับทุกคนเห็นบ่ เข้าแล้วครับ เข้าแล้วเข้าแล้ว โอ้โห มีไข่แล้วครับ มีไข่แล้ว เยอะเลย อาหารนอกกับพวก มีแตงโมมีอย่างเอาไม้เพื่อนครับแตงโมก็เป็นน้ำหวานเพื่อนก็มักคือกัน ตกลงไปตุยในน้ำก็มีอาจจะต้องหา อหยังซอยเหลือเพิ่นจังหน่อย สำหรับการลงไปในน้ำ ก็มีไปตุยในน้ำน้ำก็มีครับ เดี๋ยวโอเคหักงาไม้ให้โอเคเอา จะได้ช่วยได้เยอะ ถือว่า ผ่านครับสำหรับการใส่ตะแกรง แต่เขาสิใส่แค่ หนึ่งต่อหนึ่งเลยครับอันนี้สิบ่เฮ็ด เป็นสั้นแบบนี้ หนึ่งต่อหนึ่งน้ำผมสิใส่เป็นอันนี้ไว้น้ำ ถ้าถ้าใส่เป็นแบบนี้ไว้นี่ โอกาสมดสิลงไปตุยหน่อยครับ ถ้าใส่เป็นแบบนี้นี่ถือว่าเป็นกระบอกไม้ไผ่เดี๋ยวผมจะตัดกระบอกไม้ไผ่มาใส่ ถ้าใส่แบบนั้นเพิ่นเพิ่นลื่นเนาะ ในขวดก็เลยบางที่มันสิลื่นเนี่ยก็ ลงไปตุยโอ้ไข่เยอะแล้วครับ โอ้ทุกคนเห็นอยู่บ่เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ เพิ่นสิมีไข่หลายปานใด แต่ก็สิมาเบิ่งอีกนำว่าเพิ่นสิ เข้า ขวดทุกขวดอยู่บ่ แล้วเพิ่นสิรวมกันอยู่อันขวดเดียวนี่ เราจึงได้เรียนรู้ไปว่าถ้า ถ้าอันตะแกรงหนึ่งเพิ่นเข้าแค่ขวดเดียวเราก็ สิได้ใส่แค่ขวดเดียวนะครับ โอเคตอนนี้ก็มาเบิ่งลูก ลูกฮวกลูกฮวกเป็นลูกฮวกเขียดครับ กบยังผสมบ่ได้ครับ น่าจะพอพันธุ์แม่พันธุ์น่าสิยังบ่บ่ผ่านครับ ลูกฮวกเขียดก็ พอมีครับ ก็ใส่เพิ่นนั้นออกไม้หนีเลย เดี๋ยวจะเอาลูกฮวกกบมาใส่ถ้าผสมได้ อันนี้พอพันธุ์แม่พันธุ์กบเขาก็ยัง ต้องเอาไว้อีกอาทิตย์หนึ่งครับต้องเอาเพิ่นผสมกันใหม่ ถ้าเพิ่นบ่ผสมแล้วเขาต้องทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ หรือสิบมื้อแหละครับเขาจะเอาขึ้นมาผสมอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ เกิดปัญหาอยู่อย่างหนึ่งครับบ้านนาเขาก็เลยเดี๋ยวสิพาทุกคนเบิ่ง เห็นโอ่งบ่ครับ <laughs> เมื่อวานผมเข้าห้องน้ำอยู่ดีปุ๊โหลด ปุ๊แนวไหนมันยังวะ ชมกันครับโอ้โห <laughs> ทุกคนเอ้ยมันยังวะ เสียหายเลยครับ พลาดขนาดเลย มันหลายปีก็ว่าแล้วเนาะ โอ้เสียดายเลย สองพันลิตรเลยครับนี่ สอง สองพันลิตรถ้าไปซื้อแท้งน้ำนะ โอ้ก็จะอยู่ประมาณ ห้าพันหมดเลยครับ สองพันลิตรนี่ ถือว่าแพงอยู่นะ สำหรับเราที่นี่เราก็สิ วางแผนเรื่องระบบน้ำใหม่ก่อนครับว่าจะ เฮ็ดแนวใดคลิปนี้เราก็สิมาเฮ็ด ที่ ไว้อัน หั่งมดแดงกันครับลาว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 ไว้อันรังมดแดงกัน เฮ็ด มองไว้คอนคอนโดเพิ่นนี่แหละครับ ถ้าจะไปแขวนไว้ตามต้นไม้ เลยแบบนี้เขาก็สิได้ย้ายไปหลายจุดหลายหม่อง เขาเสียเวลาในการบริหารจัดการ แต่ผมก็เลยเฮ็ดลาวให้เพิ่นเลยครับ ผมก็เฮ็ดอยู่ในบริเวณคอกกบ หมายังบ่ค่อย บ่ค่อยเข้ามากวนนะครับ โอเคครับ สถานที่อันสำหรับคอนโดมดแดงเขาก็เรียบร้อยแล้วครับ เขาก็จะไปเอาอัน คอนโดเพิ่นมาวางไว้ครับอันนี้ตามเสาตามมันราวนี่เลยครับ การเอามดแดงก็ แนะนำว่า เอาคอนโดเพิ่นไปใส่เอาเลยเด้อครับเด้อ เพื่อว่าหมวยอัน มดมันไต่มากัดเฮา ก่อนที่เฮาสิไปเอามดแดงเฮาก็เตรียมไว้เลยครับนี่ครับ เนาะแบบนี้เลยครับ ก็ไปกันมานี่เดี๋ยวไปเอาห้างมดแดงกันครับเตรียมอุปกรณ์ไปครับอันนี้ไปตัด คีมไปตัดครับ ตอนนี้เขาเขามาถึงแล้วก็ฝาก ฝากคอนโดเขาไว้ก่อนครับกับ ใส่ก็ได้นี่คือห้างที่เขาเสียครับเป็นห้างใหญ่ห้างนี้ได้ก็ มีไข่ครับก็ได้แน่นอนครับห้างนี้ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอา ใส่ครีมไว้ตัดครับ เอ๊ะ โอ้ นี่เลยครับทุกคน อือหือ นี่ครับห้างหนึ่งได้แล้ว เขาก็จะเอาแค่ห้างเดียวที่เหลือเขาสิเอาไว้อีกอันอื่นตัวอื่นอีก ห้างเดียวก็น่าจะโอเคครับแม่มันหลายอยู่ครับตัวนี้ครับ ตอนที่เขาแขวนเขาระวังอย่าให้มันนั่น ใกล้กับต้นไม้เลยครับเด้อ ไอ้ใบไม้อย่างเงี้ยงาไม้มันโดนมันเด้อ ต้องเผื่อไว้ เวลาลง ถ้าเป็นกอกันแหละเรียบร้อยเลยมดแดงเขาออก นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ ระหว่างนี้เขาก็ไปหาอาหารหายังไม่เพิ่น มดแดงมันก็จะมีหน่วย survey เพิ่นนะครับเด้อหาทางหลบหนีพวกนี้เป็นหน่วย survey มันจะบุขึ้นมาเบิดทุกตัวนะครับมันขึ้นมาเบิ่งเช็คแล้วมัน รู้ว่าไปว่าได้ก็สิกลับลงไปครับ มันมีพวก เมื่อวานนี่ผมเห็นมันต่อโตกันลงมาแบบ ถึงครึ่งทางเลยนะครับจากจากใบไม้มันต่อกันลงมาแบบครึ่งทางเลย โอ้มันมันพยายามสิหนีครับจากห้างนี่แหละครับ มันต่อกันลงมาเป็นปุ้มเป็นปุ้มลงมาเลย แต่สุดท้ายพอเพิ่นหนีไม่ได้เพิ่นก็สิกลับเข้าไปขวดคือเก่าตอนนี้ผมอาจสิ อาศัยขวดนี่นี่ ก่อนที่มันสิเข้าอยู่มันจะมีพวกไปเข้าไป survey นะครับนะ ในขวดนะ มันจะมีพวก survey อยู่ ว่าเออขวดโอเคปลอดภัยเข้าไปได้มันก็จะเข้าครับ อือหือ เดี๋ยว มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้ผมสิได้จักหังเด้อผมว่าการที่เราเฮ็ดแบบนี้มันง่าย ง่ายบ่ต้องตีโต๊ะตีเตียงแล้วก็ถ้าเราตีโต๊ะตีเตียงนี่ก็คือหนึ่งละหมาครับ หมามันจะ มาอ่นถ้าแบบนี้นี่เขาแขวนไว้สูงแน่หมาก็ บ่อ่นแล้วครับ ถ้าเขาตีโต๊ะตีเตียงนี่มันลำบากพวกกันหมาแมว เวลาเอาเศษอาหารให้หรือเอาหยังให้เนี่ยมันอยาก อยากปีนครับ นี่ก็ นี่แบบนี้สิดีกว่าผมว่าแล้วก็ง่ายอีก สำหรับคนที่อันบ่เป็นสร้าง สำหรับคนที่อันเฮ็ดโต๊ะเฮ็ดเตียงบ่เป็น ผมว่าแบบนี้ง่ายสุดครับ ก็ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งแล้วก็ มาเบิ่งครับมื้อนี้ว่าผมสิเฮ็ดได้จังหังครับ คน นี่คือเขา set up ไว้เรียบร้อยครับ ทั้งน้ำทั้ง หม่องที่อยู่เพิ่นที่อยู่อาศัยเพิ่นน้ำ ตัวนี้ต้องจริงๆต้องปรับให้มัน แอนลงสิครับเวลาฝนตกน้ำจังบ่เข้า เดี๋ยวหายังห้องขึ้นไป set up ไว้แบบนี้เวลาเขาเขาไปวางนะเขาจึงบ่ลำบากครับตอนนี้เขาก็แค่เติม เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปในอัน นี่ครับ เข้าไปในอัน ตัวนี้เขา ไม่ต้องเติมหลายดอกนิดนิดหน่อยหน่อย กัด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 โอ้ยเนาะ เติมบ่หลายกับพ่อหมวยเพื่อนอัน หนีได้ ตอนนี้เขาก็สิเอาห้างมดแดงมาใส่เลยครับแต่ละ แต่ละตัวแต่ละตัวแล้วเขาจะเอาไปไว้หมองเก็บเขาเนาะ ตอนนี้ก็เลือกห้างมดแดงใส่ก่อนครับ ห้างน้อยก็เอาหลายห้างครับ ในต้นเดียวกันมาเป็นยังไร ใส่เข้าไป สองห้างนั้นเอาไปแล้วครับ ตัวนี้ห้างที่สาม ห้างสุดท้ายแล้วครับตัวนี้ แล้วก็ผมเห็ดไว้ใกล้เถียงห้างหนึ่งหม่องนั่งเล่นนะครับ ไว้เบิ้ง มาเติมน้ำใส่กระบอกไม้ไผ่เพิ่น รู้สึกว่าตัวนี้ปิดหูเถอะ เติมใส่เต็มเลยครับ เต็มเลย นี่อันนี้เพิ่นเพิ่นหากันมาเมื่อนี้ก็เพิ่นก็ยังสร้างห้างอยู่ครับพยายามจองใบไม้ใส่หากันอยู่เพิ่นสิใส่หลายหลายโตเนาะดึงช่วยกัน จนมื้ออื่นเวลาเพิ่นสิเริ่มเริ่มเซาสร้างตอนนี้เพิ่นก็ยังสร้างห้างอยู่คือเก่าครับ นี่ครับพยายามสร้างอยู่ครับเพราะเพิ่นยังยังบ่รู้ เพิ่นก็คิดว่าเพิ่นยังอัน อยู่ต้นไม้อยู่พอมื้ออื่นใบไม้เริ่มเหี่ยวเริ่มหยังแล้วเพิ่นก็สิเลิกสร้างเองครับ เฮาก็จังมาแกะค่อยแกะออกครับ ค่อยแกะออก คล้ายๆแบบนั้นแหละครับเฮาแกะเสร็จแล้วเพิ่นก็สิ หาทางไปอยู่อันนี้เองบัดนี้หาทางเข้าอัน ขวดเอง อันนี้ผมเอา บางตัวก็สองขวดบางตัวขวดหนึ่งเนาะลองทดลองเบิ่งน้ำครับว่าแบบใดมันสิดี มันสิเข้าไว้มันหรือว่าถ้ามีหลายขวดมันสิ เข้าให้เฮาอยู่บ่หรือว่าเข้าแค่ขวดเดียวคือเก่าเฮาก็จะได้ฮู้ครับ ตรงนี้น้ำผมก็ น้ำมันเครื่องผมก็ใส่บ่หลายหรอกครับ อ่ามันท่วมนี่ก็พอท่วมสายเอ๊ะเอ๊ะ ผมสังเกตเบิ่งเลยทุกคนเด้อ อาหารของมดเนี่ยที่ผมสังเกตเบิ่ง จะเป็นพวกแมลงครับเพิ่นมักมักหลาย มักหลายแต่อันนี้เขาก็ บ่มีเขาก็เอาพวกเศษอาหารในบ้านเขาเลยให้ครับที่เขานี่ให้ก่อนเดี๋ยวผมจะเอาหลอดไฟโซลาร์เซลล์มาไว้นี่ เพื่อมาไว้ตรงนี้ครับเพื่อยามแมงเม่ายามหยังมานี่ ให้มันนั่นแมงเม่ามาเล่นไฟแล้วก็พวกนี้สิได้กินน้ำแล้วก็สิตกลงไปให้กบน้ำครับ กบตรงนี้ผมสิเลี้ยงกึ่งระบบเปิดนะครับนะ จี ให้เพิ่นนั่นมีน้ำบ่กี่บ่อครับแล้วก็ให้เพิ่น ขึ้นมาในบกในหยังเนี่ยสิบ่ได้ให้เพิ่นอยู่ในน้ำเลย ก็สิเป็นกึ่งระบบเปิดเลยแหละครับ เพียงแต่อ้อมไว้แล้วก็ให้เพิ่นหาอยู่หากินตามนี่ขี้ไส้เดือนผมก็ เลี้ยงไว้แล้วเนี่ยเนี่ยครับ เวลาเขากินเขาก็รู้สึกว่ามัน มันเป็นตะกินนะครับกบให้มันคล้ายๆกับว่าอยู่ในโคกในหยังน้ำเนี่ย ก็สิลองแบบนี้เบิ่งครับ ไข่ก็หลายแล้วครับ ตัวนี้บ่ทัน ตัวนี้บ่ทันออกจากห้างอยู่เดี๋ยวเขาคั่วให้เลยครับนี่ครับเขาแกะเลย มื้อที่สามเราแกะเลยครับ แกะเลยเดี๋ยวผมสิลงลงไปขวดเองครับอันนี้ครับ ต้องแกะซอยเพิ่นน้ำซ้ำเพิ่นบ่ยอมหนี ตัวเทิงเขาแกะตั้งแต่มื้อที่สองครับตัวเทิงนี่เขาแกะมื้อที่สองเพิ่นก็เลยหนี แตงโมก็มักเด้อแตงโมเด้อเพิ่นสิดูดกินน้ำมัน แห้งไป พวกเศษอาหารอันใดแห้งแล้วก็ถิ่มลงไปครับให้ เป็นอาหารของกบของอัน ขี้ไส้เดือนต่อไปครับให้เป็นปุ๋ย อันนี้ก็ไข่ไข่แดง อ้าวบีมันในไข่แดงนี่ก็บ่กินวะไข่เค็ม ไข่เค็มไอ้น้องให้ให้กบดิให้ลูกเขียดดิ ให้ลูกกบลูกเขียดดิเอานี่กินไหม ไข่เค็ม ลูกเขียดน้อย